สวัสดีครับ พบกับ deck 1524ครับ deck แบนดิสนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาไล่เรียงอ่านเอฟเฟกต์ทีละใบผมจะขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับที่คืออันดับแรกเลยคือ เดี๋ยวคือผมให้ดูทีละใบก่อนแล้วกัน คือเนี่ยครับมันจะมีเขาเรียกว่า X อันนี้เป็นการ์ดที่เกี่ยวข้องกับใน deck โดยตรงนะครับ ที่ผมแยกไว้ให้แล้วนี่ครับ ส่วนมันจะมีอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือการ์ดเฉพาะ deck ตรงๆนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ deck ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเหมือนใส่มา marker เฉยๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิป EP 2แล้วกัน อันดับแรกเดี๋ยวผมอันนี้กัน คือเนี่ยมันจะมี monster ใน Extra Deck เอ้ยใน Monster Link อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ monster ปกติอยู่ 1 ตัว แล้วก็ token อันนี้ คือ deck เนี่ยครับ มันจะมี monster ประจำ deck แค่ตัวเดียวที่เป็น monster ปกตินะที่ไม่ขออภัยครับ เป็น monster ไม่ใช่ monster ปกติ monster effect คือ monster ตัวนี้มันจะเป็นวัตถุดิบในการเรียกลิงก์3ตัวเนี้ย คือ deck เนี้ยจะไม่สามารถใส่ monster เสริมได้เลย เพราะว่าการ์ดเวทมนต์ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขว่าคือต้องไม่มี monster ใน extra X ใน monster zone เท่านั้น คือจะมีได้เฉพาะ monster ใน extra zone ถึงจะใช้เอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์เหล่านี้ได้ หมายว่าคุณใน deck คุณเนี่ยคุณจะใส่ monster ได้แค่แบนดิสเท่านั้นน่ะ คือ deck อื่นคือใส่มาก็ไม่มีประโยชน์ เพราะถ้าใส่มาคุณก็ใช้การ์ดเวทมนต์พวกนี้ไม่ได้อยู่ดี คือฉะนั้นการจั่ว การ์ดใบนี้ได้ turn แรกเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าคุณจั่วไม่ได้เนี่ย คือในเรื่อง monster มันมีแค่ตัวเดียวของ deck เนี่ย คุณจั่วไม่ได้คือซวยนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ คือ deck หนึ่งมันใส่ได้สูงสุดคือ3ใบใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆมันยังมีการ์ด search ขึ้นมืออีกหนึ่งใบ การ์ด search พวกเนี้ย แล้วก็ อันนี้คือเป็นการ์ดโทเค็นคือเรียกโทเค็นอันนี้โทเค็นคือจะเรียกโทเค็นตัวนี้มา ซึ่งโทเค็นตัวนี้ก็สามารถส่งลงสุสานเพื่อเรียกลิงก์ได้ คือเป็นเสร็จแล้วจะมีการ์ดที่เสมือนเป็นการ์ด monster เรียกเสมือนเป็นแล้วกันนะ คือเสมือนเป็นการ์ด monster อยู่3ใบครับ ก็คือสมมติว่าคุณจัดมาเนี่ยสมมติซื้อ3 deck ใช่ไหมคุณก็จะมีทั้งหมด10 3 3 3 9ใบ ก็คือจะมี monster 9ใบ นะครับผม ซึ่งมันก็ยังน้อยอยู่ดี แต่ว่าสามารถที่จะใช้การ์ดเสริมจาก deck อื่นได้ คือการ์ดกำลังสนับสนุนก็คือจะสามารถการ์ดนี้สามารถ search monster เผ่านักรบขึ้นมือได้1ใบนะครับ ก็คือ search ตัวนี้ที่เป็นเผ่านักรบขึ้นมือ คือถ้าคุณใส่3ใบอ่ะก็จะเสมือนมีการ์ด monster อยู่12ใบ ก็คือเป็นสัดส่วนที่ถือว่าโอเค นอกจากนี้เนี่ยสมมติว่าถ้าดวงกุดมากๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้ซึ่งผมว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสำคัญนะ คือพวกปิดชีพการ์ดบนมืออะไรเงี้ยเพราะว่าการ์ดปิดชีพบนมือเนี่ยนอกจากหนึ่งคือสมมติว่าจั่วไม่ได้แล้วเนี่ย คุณใช้ปิดชีพการ์ดบนมือปุ๊บทิ้งหมดมือแล้วก็จั่วตามจำนวนที่ทิ้งเนี่ยคือนอกจากจะเป็นการรีการ์ดแล้วเนี่ยคือเพื่อจะได้ให้จั่วได้ตัวโอกาสได้ตัวนี้มากขึ้นแหละจริงๆยังจะเป็นการเพิ่มจำนวนการ์ดเวทมนต์ในสุสานด้วย แล้วถามว่าเอาการ์ดเวทมนต์ในสุสานเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร มันจะมีประโยชน์ที่ว่าคือเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์ของแบนดิสเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกเสริมตรงที่ว่าถ้าหากว่าในสุสานเราเนี่ยมีการ์ดเวทมนต์ 3ใบขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาซึ่งถือว่าดีมาก ก็คือเอฟเฟกต์จะครบครันขึ้นนะพูดง่ายๆฉะนั้นไอ้การ์ดพวกปลิดชีพการ์ดบนมือพวกการ์ดที่จั่วแล้วทิ้งอ่ะผมว่ามันเป็นการ์ดที่สำคัญมากนะสำหรับ deck นี้ที่จะต้องหามาเสริมที่จริงถ้าคุณไม่ได้เล่นพวกเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เล่นพวกเรื่อง ban เรื่อง limit อะไรพวกนี้นางฟ้าประทานพรกับมิตันวันพอตก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างสำคัญ หรือคุณคือผมว่าจำเป็นมากแต่ถ้าคุณแบบเล่นตามพวก ban หรือพวก limit ด้วยอันนี้อาจจะใส่ไม่ได้ แต่โอเคพวกปลิดชีพการ์ดบนมือแล้วก็พวกจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งสองจั่วสองอะไรพวกเนี้ยคือแล้วก็ไอ้พวกอันนี้สำคัญมากคือผมว่าคุณควรจะหามาเสริมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆ ก็เนี่ยครับคือเวลาปกติอัญเชิญปุ๊บเราก็ส่งสุสานเรียกลิงก์มาแล้วก็ลิงก์เนี่ยก็สามารถส่งลิงก์หนึ่งเรียกลิงก์นี้ลิงก์นี้คือสามารถทำได้คือโอเคเดี๋ยวผม แล้วก็มีการ์ดที่ search ขึ้นมือแล้วก็การ์ดโทเค็นซึ่งโทเค็นก็จะเหมือนเป็นตัวนี้ก็สามารถเรียกลิงก์นี้ได้อยู่ดีก็ไปเสร็จคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนการ์ดอันนี้เป็นการ์ด เฉพาะ deck ซึ่งผมอย่างที่บอกไปคืออย่างที่บอกไปคือแป๊บนึงนะครับขออภัยครับ คือเนี่ยเนื่องจากว่าใน turn เดียวใน turn แรกเนี่ยคือหรือใน turn ของเราเนี่ยคือมันจะเรียกตัวนี้มาใช่ไหมสมมติเรียกตัวนี้มาปุ๊บอย่างเงี้ย คุณส่งลงสุสานแล้วก็เรียกลิงก์มา คือไปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วคือเราจะไม่สามารถมี monster ตัวอื่นได้เลยนอกจาก monster link ตัวเดียวเท่านั้นหรือส่งลงสุสานเรียกลิงก์ตรงนี้ส่งลงสุสานเรียกตรงนี้ คือสมมติว่าคุณเรียก monster ตัวอื่นมาตรงเนี้ยเสร็จแล้วคุณจะใช้การ์ดเวทมนต์ตรงนี้ไม่ได้ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณมี monster แค่ตัวเดียวอะ แล้วฝ่ายตรงข้ามมันอัญเชิญ monster ที่พลังโจมตีสูงๆมาแล้วหลายตัวมันก็ลำบากอยู่นะแต่ว่า แล้วเพราะว่าโจมตีมันก็แค่1,500เองแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับซึ่งในการ์ดเสริมใน deck เนี้ย มัน คือเขาเรียกอะไรคือมันจะมีการ์ดเวชฉับพลันซึ่งสามารถใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามอยู่ด้วยกันทั้งหมดจริงๆ4ใบนะคือการ์ดโทเค็นอีกใบหนึ่งแต่ว่าโอเคการ์ดโทเค็นเราไม่นับแล้วกันคือไอ้เสื้อการ์ดพวกนี้หากเราหมอบไว้เนี่ยเราจะสามารถใช้ตอบโต้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ คือมีอยู่3ใบ จริงๆคุณจะหาพวกการ์ดกับดักมาใส่ป้องกันไว้ก็ได้นะแต่ว่า มันก็แล้วแต่คุณแล้วกัน แล้วก็มีการ์ดเวทมนต์ปกติอยู่นะครับซึ่งการ์ดเวทมนต์ปกติมันจะใช้ใน turn ของเราแล้วก็เวทมนต์ field กับเวทมนต์สวมใส่ แล้วก็เวทต่อเนื่องซึ่งเวทมนต์ field กับเวทมนต์สวมใส่เนี่ยสามารถ combo ร่วมกันได้นะก็สามารถ combo ร่วมกันแล้วสามารถ search การ์ดขึ้นมือได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้ search ตรงๆ แล้วก็ เวทต่อเนื่องก็ด้วยเวทต่อเนื่องไม่ได้เวทต่อเนื่องก็มีเหมือนกันซึ่งก็ เอฟเฟกต์ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านเอฟเฟกต์ทีละใบแล้วกัน นะครับก็อันนี้คือสำหรับ รีวิวคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะอ่านเอฟเฟกต์ทีละใบนะครับเอาเฉพาะที่เป็นการ์ดเฉพาะ deck ก่อน